นี่นะครับผมเราก็ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่น้องๆโรงเรียนบ้านลุ่มผึ้งกำลังจะจัดโต๊ะนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาของลงจากท้ายรถนะครับ ของที่ จะเอามาแจกน้องๆนะครับ เป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ ของเล่นตุ๊กตาอะไรพวกนี้นะครับผม แล้วก็พวกหน้ากากอนามัยเจลล้างมือ ต่างๆนะครับ เตรียมโต๊ะกันไว้แล้วนะครับผม แล้วผมก็เอา RC มาบินให้น้องๆดูด้วยนะครับ โอเคครับก็จะเป็นแค่เฮลิคอปเตอร์กับโดรนนะครับ เพราะว่าพื้นที่มีจำกัดนะครับผมจะบินที่ สนามฟุตบอลทางด้านนี้นะครับ เป็นสนามฟุตบอลเล็กๆนะครับผมโอเคครับ เดี๋ยวเราไปจัดเตรียมของกัน
โฟกัสครับเข้าออกมาลูกโฟกัสออก โฟกัสครับมานี่ลูก โฟกัส มานี่ลูก เด็กๆชอบนะคะ เด็กๆชอบกันทั้งนั้นเลย <laughs>
จะเป็นบรรยากาศนะครับผม แจกของน้องๆแล้วก็คุณครูที่โรงเรียนนะครับ กับพี่ๆนะครับผมกลุ่ม BSS นะครับหรือเรียกสั้นๆว่า BAS นะครับ Application System ครับผมบิน RC ให้น้องๆชมไปเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆชอบกันมากนะครับอันนี้คือน้องๆที่โรงเรียนนะครับ โรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนห่างไกลอีกที่หนึ่งนะครับ พี่ๆเขาก็เลยเลือกมาทำบุญกันที่โรงเรียนนี้นะครับ นี่นะครับพี่ๆบริษัท นะครับ ก็มีทั้ง ของคาวของหวานนะครับแล้วก็อาหารแห้งแล้วก็อุปกรณ์ที่ไว้ทำครัวนะครับให้ แม่บ้านของโรงเรียนนะครับแล้วก็พวกหน้ากากอนามัยของใช้ นะครับ มาม่าขนมแล้วก็ของเล่นนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่จะ ทานอาหารกลางวันนะครับน้องๆนะครับผม <laughs> นี่นะครับวันนี้ก็จะเลี้ยงอาหารแล้วก็ขนมน้องๆด้วยนะครับ นี่นะครับพี่ๆจากทีมงานบาสนะครับ ร่วมกันแจก อาหารให้น้องๆนะครับผม นะครับ ครับผมเสร็จภารกิจจากที่โรงเรียนน้องๆแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลา เดินทางไปพักผ่อนนะครับ นี่นะครับ เส้นทางนะครับ สวยงามมากเลยครับร่มรื่นมาก นะครับ แดดเปรี้ยงเลยนะครับ แต่ว่าแดดแทบไม่ทะลุเข้ามาเท่าไหร่เลยครับ บรรยากาศดีมากๆ ถนนคดเคี้ยวหน่อยครับผม
ช้าๆค่ะ
นี่ครับ เสร็จภารกิจนะครับ สร้างรอยยิ้ม สร้างความสุขให้น้องๆเสร็จแล้ว เราก็ พักผ่อน ของเราบ้างนะครับ โอเคครับผม ผมขับรถต่อแล้ว โอ้น้องๆชอบมากเลยครับ ดูเฮลิคอปเตอร์ดูโดรน
<laughs> โบทำอะไรอ่ะ เอาใหม่โบเอาใหม่ พ่อปรับแสงไว้เหรอคะ สนุกไหมคะโบนัส ไหนดูหน้าหน่อยค่ะ ง่วงยัง
ดาวตั้งไว้
โอเปียกน้ำด้วย อ่ะไหนดูหน้าหน่อย ยิ้ม อุ๊ย <laughs> งอนใครคะ งอนใครคะ งอนใครงอนใคร
ดูแลเร็วเลยจ้า เร็วๆจ้า
ซื้ออะไรคะ ซื้ออะไรคะ
ดู ดู ดูแลจ้า
ซื้อแรดจ้า ซื้อแรดจ้า เร็วๆจ้า ซื้อแรดจ้า